เจ้าเพิ่นไปง้อยหยังอยู่หั่นครูบา ลงมาเถอะแม่ เพิ่นให้อภัยแล้วล่ะ ลงมา โอ้ยเนาะ ลงมา ลงมา อย่าไปหานั่งอยู่เทิงหลังคาปานนั้น นี่แม่ตัวอย่างผู้เพิ่นหลอกอยู่ตารางก็ได้ดอก มันจั่งบ่ตก ห้ามก้มมองพะนะวะ มันสิเป็นหยังก็ก้มมอง เขียนไป ห้ามก้มมอง ผีเพิ่นก็ คือเพิ่นบ่สมบูรณ์นี่เนาะ คือข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮากำลังสิเข้าไปที่บริเวณหลังเวทีของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ฮอดเข้าทางหลังทางลัดเด้อครับพี่น้องเฮา <laughs> หมุนไปทั่วทีปทั่วแดนเอาโลด โอ้ อัปเดตล่าสุดนะครับ สถานที่ตั้งเวทีของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนะครับผม ล่าสุดกะย้ายมาเป็นสนามกีฬา ข้างสนามกีฬาบ้านแพง หม่องเคยเปิดเคยปิดหม่องเก่านะครับผม ซึ่งสถานที่ที่เพิ่นไปลงหม่องปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่น บ่สามารถที่สิทำการแสดงได้นะครับ ก็ย้อนเนื่องจากว่ามันเละเนาะ ฝนมาบัดทีนี้เฮ็ดให้สถานที่มันบ่สามารถตั้งเวทีได้ แล้วก็บ่สามารถที่สิให้คนเข้าไปเบิ่งได้จั่งซี้นะครับผม เพิ่นก็เลยย้ายนะครับผม ดียังมีเวลานะครับพี่น้องครับ ดียังมีเวลา อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลย ถ้าแม่นตั้งเวทีแล้ว สมมุติว่าจั่งเป็นมื้อนี้เนาะ ถ้าเป็นมื้อนี้ เข้าได้บ่ ตั้งเวทีเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วสิแสดง แต่ว่าฝนมา ถ้าแม่นมื้อนี้ งานเข้าจบเลยนะครับผม เดี๋ยวฮอดดีมาจอดฮ่ม เอารถมาจอดฮ่มนะครับผม ฮอดดีสิพาไปเบิ่งบริเวณแถวงานนะครับ เดี๋ยวฮอดดีให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับผม โอ้ นี่เด้ หม่องจอดรถฮอดดี อยู่ใต้ฮ่มผักขี้เหล็ก <laughs> พี่น้องเฮา เดี๋ยวเฮาสิไปปู๊นเวทีสาวน้อย นี่เป็นสนามกีฬา ฝั่งทางนั้นเป็นรถอาจารย์บาส รถน้องเบียร์นะ พอดีจอดไว้นี่จะเข้านะครับผม พอได้เป็นฮ่มเล็กๆน้อยๆให้หน้ารถเนาะ แต่ว่าหลังรถบ่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันชาร์จแบตแผงโซลาร์เซลล์ โอ้โห พี่น้องเฮา เบิ่งติล่ะครับ เพิ่นได้ย้ายมาพี้ ไปเฮา บ่เอารถเข้าติอาจารย์ สวัสดีครับผม คือบ่เอารถเข้ามาทางใน <laughs> โอนมีผม แต่ไปยากเลยว่า
อย่าว่าบูมันนี่เนาะ
จังว่าสิบู โอ้ บ่คือดอกเว้ย พอดีเห็นเจ้าจอดแล้วผมก็ใส่เลยแหล้ว เอานี่ดอกเว้ย สะดอก ไปพี่น้องเฮานะครับ ถือว่างานใหญ่คือเก่านะครับผม ช่วงบ่ายสิมีแมวล่าเนาะ เดี๋ยวฮอดดี้ น้องปอมแปม พี่เข็ม กับทีมงานแมวล่า อาจสิไปซอยเพิ่นนะครับผม จักเล็กจักน้อยก่อนเนาะ พี่เข็มก็ว่าบ่มีหมู่เด้ ว่าซั่นว่า มานำกันตั๊ว ว่าซั่นว่า อันนี้หลังเวทีเฮานะครับผม ป๊าด พุ้นนะครับ เบิ่งเต็นท์ศิลปิน เต็นท์หมอลำเนาะ ว้า เสียงมาแล้วพี่น้องครับ จวดจาดมาแล้ว ผู้จัดการมาเดียวไปเยี่ยว ไปเยี่ยวบ่ ผู้จัดการมาเดียว เนี่ย ที่เดิม ป๊าดโธ่ พี่น้องครับ เบิ่งเบียงครับ ป๊าดโธ่ เบิ่งจอครับ บรรยากาศภายในงาน จวดจ้าดครับวันนี้ จอ LED เยอะมากๆ มันจอหยัง มันจอหยังแน่พี่น้อง นี่ล่ะ เสียงหยังล่ะ โอ้ เดี๋ยวนะพี่น้อง ขอปิดเสียงจังหน่อยก่อน เอา แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้ ย่านพี่น้องอยากไล่เนาะ เฮาก็เลยสต็อปคลิปไว้นะครับผม พู้นนะ ทุกฝ่ายทุกแผนกเต็มที่เลยนะครับ เสี่ยนนท์นั่งอยู่ในเต็นท์คุมมิกด้วยตัวเองนะครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง เสี่ยนนท์ หมวกดำๆ มาแล้วครับ หมวกดำๆ มาแล้ว บางครั้งพี่ก็สิเป็นบอสเนาะ บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋ง น้องคุณก็ โอ้ บอสโลกำลังเคลียร์ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห เบิ่งเลยครับพี่น้องเฮา ปะโถ สุดยอดแล้ว ตอนนี้เฮากะพาพี่น้องมาอยู่ที่หน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนี่เฮาสิไปหานางเอก โอ้โห แม่นหยังหั่นนี่ ถ้ำหยังนี่ โอ้ เป็นถ้ำพี่น้อง ถ้ำผีตัวนี้แหม เข้าได้ไป แม่ ถ้ำผีนี่พี่น้อง กำลังสิ ยังไง ผีจะได้มาเป็นตาย้าน <laughs> โอ้ย ตาย้านให้ผีก็ได้ โอ้ย เกิดมาก็บ่ทันได้เคยเห็นตัวเป็นๆ พี่น้องนี่แหละ ผีก็ได้ คุณ ผี ผีทางเข้าผี ตั้งแต่มีเอียงค่ะนี่ โอ้ เจ้าไปง้อยอีหยังอยู่หั่น เจ้าไปง้อยหยังอยู่หั่นครูบา ลงมาเถอะแม่ เพิ่นให้อภัยแล้วล่ะ ลงมา โอ้ยเนาะ ลงมา ลงมา อย่าไปหานั่งอยู่เทิงหลังคาปานนั้น นี่แหมตัวอย่างผู้เพิ่นหลอกอยู่ตารางก็ได้ดอก มันจังบ่ตก ห้ามก้มมองพะนะวะ มันสิเป็นหยังก็ก้มมอง เขียนไป ห้ามก้มมอง ผีเพิ่นก็ คือเพิ่นบ่สมบูรณ์นี่เนาะ คือข้าวน้ำซ้ำปลาบ่พอบ่ คือจั่งใด ผีก็ได้ นี่บ่ทางเข้า เบิ่งพี่น้องทางเข้า ทางสิเข้าไปเบิ่งถ้ำผี อุโมงค์ผีเด้นี่ นี่ เป็นตาย้าน เป็นตาย้านหยังวะ เอ้ย เกิดมาก็หาก็เคยเห็นนี่แหละพี่น้องผีนี่ เทื่อแรกในชีวิตของฮอดดี้ทวีศักดิ์ โตเป็นๆ เพิ่งเคยเจอตัวเป็นๆ ผีตัวเป็นๆ ผู้หนึ่งนั่งอยู่เทิงหลังคา จักว่าลาวไปนั่งเฮ็ดอีหยังอยู่หั่น หม่องนั่งมีบักหลวงบักหลาย ไปนั่งเทิงหลังคาพะนะวะ เอ้ย จะเป็นปึกคักผีก็ได้ ตกลงมาหั่นแขนหักขาหักบัดยากอีก เอ้า พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ